จ๊ะเอ๋ สวัสดีทุกคน ตอนนี้ป้าโอ๊ตทำงานอยู่นะคะ ใกล้เสร็จและเหลือถูพื้นอย่างเดียวนะคะป้าโอ๊ตอยากจะเอา ที่ดูดฝุ่นตัวใหม่มาให้ดูกัน ซึ่งไม่ได้สปอนเซอร์นะคะอันนี้อยากเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆ เพิ่งใช้ครั้งแรกเพราะว่าตัวเก่ามันเจ๊งไปแล้ว แล้วก็บอกทางเจ้าของห้องเขาก็ถอยตัวใหม่มาให้เลยนะคะ สวยสะสวยสะ ตอนแรกที่ยังไม่ได้ดูดเนี่ยมันก็ใสสะอาดฟิลเตอร์ใสสะอาดหมดเลยนะคะ นี่นะคะเป็นอย่างนี้เป็นแบบไร้สายนั่นเอง เพราะว่าเราสามารถที่จะชาร์จเอาไว้แล้วเขาก็จะมี แบตเตอรี่ถ่านนั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็คือด้านบนนี้ แต่ความต่างก็คือต่างจากไอ้ตัวที่ใช้ตัวที่แล้วนะตัวที่แล้วก็เป็นแบบไร้สายเหมือนกันนะ ตรงนี้นะคะปุ๊บไม่มีแว่นนะ ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะ แต่จำได้ว่าเขาบอกว่าให้ตั้งเป็น auto นะคะ มันจะมีตัวเมนูให้เลือกตรงนี้นะคะ ปุ๊บไม่ได้ใส่แว่นปุ๊บไม่สามารถจะบอกคุณได้ แต่บอกว่า มันดีกว่าไอ้ตัวเก่า เพราะตัวเก่ามันไม่ได้เป็นลักษณะกดแบบนี้ ตัวเก่ามันจะเป็นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเฉยๆนะคะ เบาน้ำหนัก ตัวเก่าเบากว่า ตัวนี้จะหนักกว่าเล็กน้อยนะคะ อันนี้เขาเรียก Dyson V11 Animal Plus อันนี้รุ่นนี้ อันที่แล้วรุ่นอะไรก็ไม่รู้นะ ใครที่ใช้อยู่ก็คงรู้นะ บ้านโบไม่ได้ใช้แบบนี้ บ้านโบใช้แบบหนักๆ แล้วก็เสียบปลั๊กนะคะ แล้วก็เป็นถุงทิ้ง คือโบอะ ซื้อมาตัวหนึ่งแล้ว แล้วโบ รู้สึกว่ามันไม่ดีสำหรับสุขภาพ เพราะว่าเป็นภูมิแพ้แล้วก็ ฝุ่นจะทำให้โบหอบไง เวลาใช้เป็นแบบไม่ต้องมีถุงเอาไอ้ฝุ่นเนี่ยเทออกอะ่ะโบมีอยู่อันนึงโบไปไว้ในห้องใต้ดินแล้วมิสเตอร์เขาเป็นคนใช้ แล้วข้างบนบ้านก็จะใช้แบบถุงหยิบถุงทิ้งเลย มันฝุ่นมันจะไม่กระจายแต่อันเนี้ยเขาใช้แบบนี้มันสามารถที่จะถอดก็คือถอดกดปุ่มตรงนี้นะคะนี่ แล้วเราก็ สไลด์ตรงนี้ลง เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมทำให้ดู นี่นะคะ ก็เอาเจ้าเครื่องดูดฝุ่นเนี่ย ใส่เข้าไปในถุงขยะในถังขยะนะ แล้วมันจะมีที่สไลด์สีแดงๆตรงนี้นะคะ ก็สไลด์ลง แล้วฝามันก็จะเปิดแล้วเราก็เทฝุ่นทิ้งนะคะ เท่านี้แหละ แล้วตรงนี้ก็จะมีรูๆด้านข้างของเก่าก็มีเหมือนกัน ถ้าเกิดว่ามีเศษฝุ่นค้างอยู่ตรงนี้ เจ้าเครื่องดูดฝุ่นก็จะไม่ทำงาน จากนั้นเราก็ปิดแล้วก็เอาไปเสียบคืน แล้วก็เอามาเสียบ กับไอตัวด้ามนี่ไงแค่นี้นะคะ แล้วก็ใช้ดูดได้ ตรงหัวนี่ก็ถอดทำความสะอาดได้นะ เพราะตัวเก่าโบ๊ทเคยถอดมันออกมาเหมือนกัน เพราะว่ามันไม่ดูดเราก็พยายามหาว่าเอ๊ะมันมีอะไรติดตรงนี้ไหมพอเอาออกมันก็ดูดได้ปกตินะคะ ราคาโบ๊ทไม่รู้หรอก ลองไปเช็คดู น่าจะตัวประมาณ 500-600 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะ เพราะตัวเก่าของเขาอะก็500กว่าเหรียญเหมือนกันนะ สะดวกดีสะดวกดีเผื่อใครอยากได้แล้วก็มันมีหัวต่อเล็กๆด้วยนะโบ๊ทเห็นอยู่ในห้องเก็บของนะ เท่านี้แหละโบ๊ทขอไปทำงานต่อนะคะ ไปละ บ๊ายบาย